อุบายวิธี พักใจ ให้ญาติธรรมนำไปใช้ ฝึกฝนอบรมปฏิบัติ <coughs> ในเบื้องต้น ให้พวกเฮาว่างท่าว่างทางสบายสบายนั่งในท่าที่สบายผ่อนคลาย กายผ่อนคลายใจผ่อนคลายหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายทุกอย่างธรรมะคือธรรมชาติ <coughs> ธรรมชาติก็คือความว่างเปล่า ที่ผ่อนคลายสบายสบาย เมื่อเขาว่างท่าสบายแล้ว นั่งท่าได้ที่เขาถนัดบางคนนั่งเก้าอี้นั่งนี่ก็ได้ ให้อยู่ในกิริยาที่มันเหมาะสมและสมควร เมื่อว่างท่าว่างทางสบายแล้วต่อไปก็ให้เขาว่างอดีต ว่างอนาคต <coughs> ละความเพลินในอารมณ์ภายนอก <coughs> ต่อไปก็ <coughs> ไม่ว่างความคิด ว่างความคิดเปลี่ยนจากความคิดมาอยู่ มาเป็นความรู้สึกตัว อยู่ก็ลมหายใจเข้า หายใจออก ในเบื้องต้นก็ให้ยังบ่ต้องหลับตา อย่าทำหายใจเข้า ผ่านจมูกผ่านลำคอผ่านช่องอกผ่านกลางท้องให้ทะลุทวารไปเลยคือจะห่อผายลมออก อย่าก้มนั่งยืดเวลาหายใจเข้าแห้งยืดอกขึ้นแห้งดี ให้ทะลุทวารไปเลยความรู้สึกเขาอาจจะมายึดอยู่กลางท้อง หรือกลางสะดือแต่ลมให้ทะลุทวารไป ทะลุทะลวงไปจนพอสมควร จนรู้สึกว่ายิ้มโตแล้ว บางคนอาจจะห้าวินาทีสี่วินาทียังไงเราไม่ต้องไปนับเอาความพอดีของกายกายจะดูอีก แล้วที่ก็หายใจออกหายใจออกนี่ แต่เขาลงนิดนึงกลมลงนิดนึงเสีย มันจะเห็นให้ออกลมออกได้สุดหายใจเข้านี่หายใจเข้านี่ ยืดอกขึ้นนิดนึงลมนี่ลมมันได้สุด สำหรับคนที่ลมยังบ่โล่งกำลังลมยังบ่พอ หายใจออกลมผ่านจากกลางท้องผ่าน ช่วงอกผ่านลำคอให้ทะลุกระหม่อมไปเลย ทะลุกระหม่อมให้สุดลมจะค่อยซึมทะลุไป ก็ยังบ่ต้องหายใจเข้าปล่อยให้ลมทะลุทะลวงไปให้จนกระทั่ง รู้สึกว่าอิ่มโตพอดีแล้วค่อยหายใจเข้าไหม หายใจเข้าผ่านจมูกผ่านลำคอผ่านช่วงอกผ่านกลางท้องทะลุทวารคือจังหวะผายลมออกแต่ว่าความรู้สึกเขามาหยุดอยู่กลางท้องหรือกลางสะดือแต่ให้ลมทะลุไปเลยทะลุจนรู้สึกว่าเขาทะลุทะลวงไปแล้วพอสมควรเขาก็หายใจออก หายใจออกก็ให้ทะลุกระหม่อม พอทะลุไปแล้ว จนรู้สึกว่าเขาอยากหายใจเข้าเขาจะรู้ด้วยความรู้สึกของกาย ให้ทำอย่างสี่ไปสักพักไงจนรู้สึกว่า ลม มันเดินโล่งโปร่งสบายแล้วอันนี้เรียกว่าถ้าภาษานักกีฬาเขาก็เรียกอุ่นเครื่องภาษารถก็คืออุ่นเครื่อง การที่เขาที่ปฏิบัติเลยนี่ บ่เหมาะสมเพราะว่าเขายังบ่มีการเตรียมพร้อมบางคนยังบ่เคยปฏิบัติ เมื่อเฮารู้สึกว่าเออมันเริ่มลมเริ่มเดินโล่งสบายสบายแล้วทีนี้ต่อไปโยกก็แค่ทำความรู้สึกอยู่แค่ปลายจมูก แต่ว่าให้ให้ความรู้สึกอยู่ตรงนี้นะบัดนี้ นี่อยู่ตรงนี้นะ แล้วที่นี่ครับ ว่าให้ลมหายใจที่เข้าไหลเข้าแล้วออกนี่กระทบปลายจมูก อย่างผ่อนคลายและสบายสบาย ให้ฟังเสียงที่บัดนี้มาฟังเสียงลมก็ลมคู่กันหายใจเข้า หายใจออก แค่ฟังเสียงลมเข้า ลมออกควบคู่ก็ลมกระทบปลายจมูกจากลมยาวกับสั้นลงจากละเอียดเข้าลึกกระตื้นเข้าหนักกระเบาเข้าจากเสียงก็ค่อยเบาลงเบาลงเบา ต่อไปเขาก็ค่อยรับตาลงเบาๆผมก็รับตาลงเบาๆอย่าบีบรู้ในตานั่งให้ผ่อนคลายสบายๆแต่อย่ากบนั่งให้ผ่อนคลาย ต่อไปก็ลมเบาลงเบาลงเสียงก็เบาลงจนกระทั่งเสียงหายไปลมค่อยเบาลงจนกระทั่งดับหายไป ความคิดมีอยู่ค่อยดับไปเสียงค่อยดับไปลมค่อยดับไปต่อไปจะเข้าสู่ความเงียบว่าง นาทีสันติพลังสุขังสุขนในความสงบตรงนี้ นั่นแหละต่อไปเขาก็ อยู่ในความสงบนั่นบอกว่าอย่างที่เกิดขึ้นกับสร้างในขณะปฏิบัติเกิดแล้วมันก็ดับไปแล้วดับไปอย่ายินดีอย่ายินไหลตัดสินรับรู้แต่ไปยึดคล้องรู้ซื่อๆจนกว่าจะถึงเวลา